ค่ะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนหย่อมสวนหย่อมใหม่ครูสงเพิ่งจัดเสร็จนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ จากกองขยะค่ะวันนี้จะเปลี่ยนกองขยะเป็น สวนหย่อมหน้าบ้านสวนหย่อมบอนสีนะคะไปทำกันเลยค่ะ พื้นที่รกร้างนะคะหรือว่า พื้นที่ตรงนี้เคยเก็บขยะมาก่อนเก็บสิ่งของที่ ยังไม่มีเวลาเก็บให้เป็นที่เป็นทางนะคะวันนี้ก็ มาจัดแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะเป็นสวนหย่อมบอนสีเล็กๆของครูสงค่ะ นี่เลยค่ะเราก็จะได้สวนหย่อมสวยๆจัดกระถางใหม่จัดบอนสีใหม่นะคะ ค่ะเราก็จะได้บอนสีหรือสวนหย่อมเล็กๆของเรานะคะ ไว้ชื่นชมไว้ผ่อนคลายนะคะเวลา กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆก็มาชมสวนหย่อมเล็กๆชมสวนบอนสีเล็กๆกันเราก็จะมีความสุขค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะวันนี้สวนหย่อมของครูสงก็มีพืช มีบอนสีแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับหลายชนิดนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นพลูด่างทองค่ะนี่ครูสงชำเอาไว้ประมาณหนึ่งเดือนเศษๆนะคะนี่กำลังงามเลยค่ะใบสวยมาก ด่างเขียวด่างทองค่ะสวยมากค่ะ มีสองกระถางนะคะ มีกระถางนี้ด้วยโอ้โหกระถางนี้ยิ่งงาม ใบสีทองสวยมากค่ะเพื่อนๆ โหงามมากค่ะนี่ก็ชำไว้ประมาณสองเดือนนะคะ ทั้งสองกระถางค่ะไม่ใช่หนึ่งเดือน ชำไว้ประมาณสองเดือนนะคะนี่กำลังแตกยอดเลยค่ะเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยค่ะ พลูด่างทองนะคะแล้วก็มีนกสีอุสาอันนี้เป็นบอนสีนะคะ แล้วก็มีกระถางบานชื่นบานชื่นซ้อนสีบานเย็นนะคะซ้อนใบซ้อนเยอะมากนะคะกระถางนี้กำลังงามเลยค่ะ กำลังขึ้นเลยนะคะ แล้วก็มีช้างเผือกใบบัวโอ้โห ช้างเผือกใบบัวนี่สวยมาก ดูใบเขาค่ะ มีน้ำมีหยดน้ำอยู่ในใบบอนสวยมากค่ะเพื่อนๆน่ารักเชียว อืมกลิ้งกรอกนะคะ <laughs> สวย แล้วก็มี อะไรนะ แก้วสารพัดนึกนะคะแก้วสารพัดนึกโอ้แตกใบออกมางามมากนะคะ อ่า ทิกเกิลมีพิงค์ค่ะกำลังแตกยอดแตกใบกัดสีสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆนี่ใบล่าสุดสีสดมากนะคะ แล้วก็มีออมชมพูออมเงินออมชมพูนะคะอยู่ในกระถางเดียวกันสวยมากค่ะเพื่อนๆโหดูใบเขาค่ะ สวยจริงๆต่อมาก็จะเป็น ตะละแม่กุสุมานะคะโอ้โหกำลังออกใบสวยมากสีบานเย็นสด ขอบใบเขาสวยมากนะคะ แล้วก็ตามด้วย อีเหนานะคะอีเหนาโอ้โหใบงามมากกำลังแตกหลอดขึ้นมาใหม่เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้โห แล้วก็กลุ่มนี้นะคะกลุ่มนี้ก็จะเป็น อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะก็จะเป็นประมาณ บอนหัวเล็กนะคะหัวเล็กก็จะ โตช้านิดนึงนะคะกลุ่มนี้ มีหลายสายพันธุ์ค่ะ นี่เศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนในกำลังแตกเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้โหยอดงามมาก นะคะ เรือนในเรือนนอกค่ะ ฟิโลค่ะฟิโลฟิโลอันนี้เพิ่งย้ายเข้ามาในร่มเมื่อก่อนนี้อยู่กลางแจ้งค่ะก็จะใบเหลือง ไม่ค่อยสวยททีแรกคุณสงก็ว่าจะเอาไว้ ที่ ตอไม้หน้าบ้านนะคะว่าจะให้เขาขึ้นตรงนั้นแต่เผอิญว่า หน้าแล้งมากต้นไม้ที่จะให้ขึ้นเป็นร่มขึ้นช้าก็เลยตากแดดนะคะนี่ใบเหลืองไม่สวย แต่วันนี้ย้ายเข้ามาในร่มแล้วค่ะก็คงจะใบสดชื่นให้ได้ชื่นชม ค่ะ เดี๋ยวพามาชมนี่ก่อนเฟิร์นข้าหลวงค่ะเฟิร์นข้าหลวงของคุณสงกำลังขึ้น ใบกำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็ต่อมามาดูนี่ค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้เจ้ากรุงไครเซอร์ค่ะสวยมากนะคะแล้วก็ตามด้วยนู่นเลย อีเหนาอีเหนาสีชมพูนะคะสวยมากค่ะ อ่ามาดูฟิโลฝั่งนี้ใบเขียวบ้างฝั่งนี้นะคะ ค่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆเพลิดเพลินกับสวนหย่อมเล็กๆของครูสงนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอสวัสดีทุกคนค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของครูสงนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ